อิหร่านเจอกันหลายคู่ฮะโอ้แล้วต่อยกันมันมากแล้วดูฮะ โอ้อยากจะซัดหน้ากันแล้วครับ29กับ39ปีนะครับ นี่ไม่มีคำว่าพี่น้องไม่มีคำว่าเพื่อนร่วมชาติครับบนสังเวียน เดี๋ยวลงไปข้างล่างเนี่ยค่อยไปเคารพกันต่อครับ ก็ยูเซฟนี่สูงกว่าเล็กน้อยครับแล้วก็ได้ในเรื่องของหนุ่มสดนะครับขณะที่อับบาสนี่ มีในเรื่องของ ความเก่าครับนี่เจธนาทิพย์หรือเปล่าครับมุมดำเนี่ย
คล้ายเนาะ
นี่อดีตมวยดังไง อดีตมวยดัง เดี๋ยวมาดูคู่นี้กันนะครับก็สำหรับผู้ชนะเนี่ยก็จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับโดยมี พี่แสนชัยของเรานะครับ เข้าทำการแข่งขันด้วยครับจะเจอกับ เฮเดอร์อาคันทาร่าจากบราซิลครับ แต่ดู2คนนี้นี่โอ้ก็แข่งโป๊เหมือนกันนะ70กิโลนี่โอ้ตัวนี่หนาปักเลย เดี๋ยวมาดูว่าใครดีกว่าครับอับบาสกับยูเซฟอับบาสนี่กางเกงสีดำครับยูเซฟกางเกงสีขาว
ขยับเข้าไปครับ ตวัดซะหน่อยครับแข้งขวา นี่เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ชิงถ้วยพระราชทานในรุ่น70กิโลกรัมครับ ในลักษณะรูปแบบของมวยคาดเชือกกันนะครับ ร่วมกันอนุรักษ์และก็สืบสาน muaythai คาดเชือกไปพร้อมๆกันครับ ส่วนอีกสายหนึ่งรอบรองนี่อย่างที่กุ้ยช่ายเรียนไปครับ มีพี่แสนชัยอยู่นะครับ ใครชนะก็ชิงถ้วยพระราชทานครับแหมพยายามจะแยกแต่ไม่ยอมแยกครับ ขยับเข้าไปแข้งขวาตวัดขวาครับถีบไป
ก็พยายามดุมๆเดินเข้าไปครับอับบาส แต่ด้านยูเซฟก็ค่อยๆเคลื่อนตัวโอ้ยแข้งซ้ายครับ อับบาสเห็นช้าๆแบบนี้นี่แต่อาวุธแรงนะครับ โอ้เตะซ้ายนี่ต้อง footwork ออกมาเลยฮะกันเชียงออกมาเลยครับยูเซฟ มาครับค่อยๆเดินเข้าไป เดินเข้าไปโอ้ back kick ก็มาเอาวงในแล้วโอ้โหเหวี่ยงเลยแม่เหวี่ยงเป็น MMA เลยนะ
ค่อยๆสืบเข้าไปครับ พยายามถีบไว้ก่อน แข้งขวามาแล้วจับได้นี่ครับ ยกแล้วก็เทกระจาดไปเลย สืบเข้ามา ขยับเข้ามา ละเอียดนิดนึงครับนี่ครับพยายามต่อยแล้วก็แหม เหมือนแกจะจับแล้วก็จะแท็กครับ แข้งซ้ายครับ นี่โยนเข่าโยนเข่าโอ้โห อ้าวท่ายากของแปลกมาแล้วครับ
ยังไงครับแม่มีหลอกล่อครับ ยูเซฟนี่น่าจะเคยต่อย MMA มาแน่ครับนี่ฮะแกแท็กอีกแล้วแท็กแล้วเทเนี่ยฮะโอ้ดีไหมแกจับล็อกคอนะ submission ลุยต่อครับอับบาสก็ไม่สนใจแล้วครับ แท็กได้แท็กไปเดี๋ยวขอทีเดียวครับเอาให้อยู่ ยูเซฟนี่หน้าตาแกเอาเรื่องฮะ ขยับเดินเบียดเข้ามาครับอับบาสแหย่ซ้ายหน้าขวาไม่ถึงแข้งซ้ายได้นะเนี่ยฮะ ก็จะจับทุ่มอีกแล้วครับ ใกล้ๆครับขยับเดินเข้ามาแข้งหวดไปแล้วถีบครับโอ้หมดยกที่หนึ่งครับพักแป๊บเดียว ครับกลับมาที่สังเวียนเวิลด์สยามสเตเดียมนะครับดูจังหวะตวัดแข้งครับของยูเซฟ เอาคืนเหมือนกันนะครับ นี่แท็กเลยครับยูเซฟ แข้งซ้ายครับนี่ครับของอับบาส คู่นี้นี่อิหร่านดามิแมตช์นะครับ นี่ฮะ back kick ครับโอ้โหจับเหวี่ยงหรือเปล่าครับ นี่จับเหวี่ยงเลยครับดอกนี้ นี่เข่าลอยครับ โอ้ เอาละครับแม่ยก2เดี๋ยวดูว่าเกมจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับย้ำอีกครั้งครับว่านี่คือการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทานในรุ่น70 กิโลกรัมนะครับ ผู้ชนะเนี่ยจะเข้าไปเจอกับแสนชัยที่จะ ตัดเชือกกับเฮเดอร์คันตาร่านะครับในสัปดาห์หน้าในไทยไฟท์อาจารย์ต้อมครับลุยเลยครับเททิ้งไป
ลุกขึ้นมาครับ ใส่กันแล้วล่ะครับยกที่2ครับพยายามหนีหมัด 1-2 ขยับไป เตะซ้ายหมัด 1-2 จับจับจับแล้วนี่ครับสับเลยครับ นี่ศอกกลับมาแล้ว เอา ยังไม่มีเลือดยังไม่มีเลือดเตะขวามาแล้วแม่ จะทิ่มกลับพอดีครับ คู่ชกนี่ล้มไปก่อน
เริ่มจะล้มลุกคลุกคลานกันแล้วครับ เอาอับบาสลุยต่อช้ากว่าแต่หนักกว่าครับเจอ บิดล้มลงไปอีก สับมือชกต่อครับ เดินเข้ามา ยูเซฟก็ไม่อยากปะทะครับซ้ายแย่ไว้ก่อนต่อยหมัดแล้วแข้งซ้ายเอาแล้วครับแม่เริ่มจะเดือดแล้ว ต้องให้เจ็บก่อนครับถึงจะโมโห บ้านเดียวกันเนี่ยจะถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ได้ครับบนสังเวียนมาครับหมัดเริ่มจะฉวัดเฉวียนเข้ามาต่อยต่อยเอาโดนหมัดคืน โดนเหมือนกันเอาละครับเริ่มจะเดือดขึ้น
ใส่กันแรงๆแล้วครับตอนนี้ครับ มาแบบแน่นๆนี่ไงนี่ไงแข้งซ้ายเอาจิ้มจิ้มแหมหมัดซ้ายคืนมา โยกหน่อยโยกหน่อยหาช่องต่อยท้องโดนหน้าคืนเตะขวามาต่อยขวาเอาเซหรือเปล่าครับโดนขวาไปเซหรือเปล่าครับ แข้งซ้าย ค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อน เอาหน่อยเอาหน่อย ซ้ายครับ พับในฐานล่างจี้เข้าไป เดินเดินแข้งขวาจับได้เกี่ยวได้แหมจะต่อยซะหน่อยครับชิงทิ้งตัวไปซะก่อน
แกไม่ค่อยเน้นอาวุธเท่าไหร่ครับทางด้านยูเซฟเจโรดาลี่ครับ เน้นเรื่องของการหักเอาจดจ้องอีกแล้วครับ ขยับเดินเข้ามา โอ้คิดกันนานครับคู่นี้ ส่งคำสายตาอุ้ยแม่หมัดขวานี่เฉียวหน้าไปนิดเดียวครับ อ้าวศอกกลับมาอีกแล้ว เดินไม่สนแล้วครับอับบาส เดินต่อไป พยายามลุยต่อไปครับแม่จะตวัดก้านคอครับแต่ว่าได้แค่ไหล่
แข้งขวามาแล้วแหมลื่นไปอีกครับ จังหวะออกแข้งลื่นไปอีก หมัด 1-2 พยายามจะต่อยขู่ไว้ก่อนเจอล้วงลำตัวคืนมาแล้วพักแป๊บเดียวครับ
มาดูไฮไลท์ครับนี่ครับจังหวะตวัดขึ้นบนครับของยูเซฟเจโรดาลี่ครับแล้วเททิ้งเลยครับ ดูมีความเร็วกว่านะครับ ส่วนทางด้านอับบาสครับ หวดแข้งมาแล้วโดนนี่ครับ แม่ผลักเสียหลักเลยแล้วศอกกลับครับแม่ฮิรันม้วนแผ่นดิน ม้วนมาแล้วปั้งเข้าไปครับแม่เข้าศีรษะครับดอกนี้ แหย่ซ้ายครับแหย่ซ้ายแล้วพยายามจะต่อยครับแม่หมัดเนี่ยชวัดเฉวียนนะฮะ ยังไม่โดนเท่าไหร่ โยกเข้ามาแล้วเหวี่ยงครับลำตัวแล้วโอ้โหหมัดนี้นี่เต็มๆครับ เอาละครับเดินทางมาถึงยกที่3แล้วนะครับ กับการชิงถ้วยพระราชทานรุ่น70กิโลกรัมครับ ในรอบรองชนะเลิศ วันนี้นี่ก็ยังมีอีกหลายคู่นะครับ ใครที่รอซุปเปอร์แบ็กสจ.ต้อย8ริ้วครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนครับในคู่ที่4แขนเนี่ยใส่เองได้ครับงวดที่แล้วนี่ดังเลยครับ ไหลหลุดแล้วใส่เองเอ้ายก3ครับเอาว่ากันคู่นี้ก่อน นี่ยกนี้นี่เปิดมาต้นน้ำนี่ยังเดินเข้าหามเดิมครับอับบาสโอ้ยต่อยหมัดเอาแล้วครับแม่เริ่มโดนแล้วโมโหแม่ มันต้องแบบนี้ครับ โอ้ไทยไฟท์เนี่ยคนดูทั่วประเทศครับ จะมาหลอกกันไม่ได้ครับ ขยับเดินเข้าไปแยบซ้ายเอาไว้ก่อน หมัดมาแม่ต่อยขวาคืน
เริ่มจะใส่กันแรงๆมากขึ้นตามลำดับ ขยับเข้ามาหมัด 1-2 ครับต่อยคืนจ้วงมาจ้วงคืนอ้าว หมัดมาหมัดคืนอีกแล้วชวัดเฉวียนไม่เอาศอกกลับซะเลย ขยับเข้าไปครับ หมัดซ้ายหน้าถอยกระแทกไว้ก่อนนี่ครับขวาลำตัวมาแล้ว แล้วจะ ไม่โดนไม่โดน ขยับเข้ามาครับ หมัด 1-2 ครับ โยนเข่าซะเลย หมัดซ้ายหน้าก็พยายามเช็คระยะไว้ก่อนแล้วครับ ซ้ายหน้าคอยกระแทกคอยทำงานอยู่เรื่อยครับเจอล้วงลำตัวมาต่อยหมัดขวาคืนหมัด 1-2 หมัดโอ้โหเอาละหน้าแกว่งหน้าแกว่งโดนเข้าไปมีหน้าแกว่งเหมือนกัน
แม่ชุดใหญ่ๆเลยนะครับ อับบาสใส่ให้ครับในช่วงยกที่3มาแล้วครับขวาอีกทีหนึ่งง้างมาแล้วแม่ ค่อนข้างจะเหวี่ยงกันกว้างครับแต่ว่าโดนแล้วก็นี่ครับเอาโดนซ้ายแม่โดนซ้ายครับทำท่าซึมซึมแล้วครับยูเซฟซึมแล้วโอ้โหโดนเข้าไปหลายหมัดครับโอ้จะหนีไม่ออกเหมือนกันครับ ทิ่มลำตัวอีกทีหนึ่งเอาละครับมองถึงน็อกนะครับแบบนี้ โอ้ช้ากว่าแต่ว่าอาวุธหนักครับ แม่จะเข่าลอยแล้วครับโอ้เลือดนี่กบปากไปแล้วโอ้ส่วน ยูเซฟนี่จมูกแตกเหมือนกัน
หมัด 1-2 ต่อยขวาคืน หมัดขวามา อีกสักชุดมีหรือเปล่า อีกสักชุดมีหรือเปล่าครับ หมัดซ้ายพยายามกระแทกไว้ก่อนครับ ศอก นี่หมัดขวา โอ้จังหวะต่อยเสย หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โหดูฮะ หมดยกแล้วระเบิดอารมณ์เลยครับ โอ้แตกด้วยครับจมูกแตกด้วย โอ้โหดูฮะนี่ฮะ เขาเราบอกมาเลยครับแสนชัยมาได้เลย นะแต่ว่าแสนชัยเนี่ยต้องต่อยรอบรองก่อนนะครับ เหลือเกินดูภาพช้ากันครับ ดูไฮไลท์กันเนี่ยจังหวะทีไว้ก่อน แล้วหมัดครับเปี้ยงเข้าไป โอ้มีโดนมีได้ด้วยกันทั้งคู่ครับนี่พยายามเหวี่ยงครับหลับหูหลับตาเหวี่ยง ไม่โดนอีกครับ เปี้ยงเข้าไปต่อยไปครับ โอ้เนี่ย ต่อยวืดกันหมดเลยครับ แต่ก็พยายามออกนี่ครับโอ้ยลันม้วนแผ่นดินครับสวยงามครับดอกนี้ แล้วนี่ครับกระแทกแย็บซ้ายครับต่างคนต่างแย็บ ดูใกล้ๆนี่ครับ ซ้ายนี่ กระแทกเข้าเบ้าตาเลยครับ แล้วช็อตนี้ครับโดนแล้วเอียงเหมือนกันนะครับทางด้านยูเซฟ ช็อตนี้นี่อับบาสรัวเป็นชุดครับ โอ้โหมาชุดใหญ่ชุดใหญ่ครับจัดให้ นี่ครับพยายามต่อยขวารัวกันไปครับ ติดอยู่ที่มุมตรงนั้นแหละฮะ หลบหลบแล้ว
ครับและผลการตัดสินนะครับ And the winner is Black Corner Abbas from Iran.
สุดท้ายครับเป็นทางด้านอับบาส ทาคาลูครับที่เป็นฝ่ายชนะไปครับไปรอรอบชิงนะครับเดี๋ยวเราพักแป๊บเดียวครับกลับมาดูไทยกับอุซเบย์